มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok LOL หรือ ROV แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ 12,000 FIFA Point ในราคา 2,599 บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin.com นะครับรหัส ZEALX นะครับบนหน้าจอนี้กรอกเลยลด 5% search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง PC ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin.com เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมายดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแฮงค์ไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป สวัสดีคนดูจากทุกช่องทางนะครับพบผมซีลอตและฟีฟ่า23 วันนี้มาตรงเวลาเป๊ะคือเที่ยงคืนก็พร้อมอัปเดตเลยนะ วันนี้วันที่ 9 มิถุนาแล้วนะ EA ก็ จัดอัปเดตกันแบบเต็มๆเลยบนหน้าจอเนี่ยคืออัปเดตเมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์นะครับ วันพฤหัสผมชอบพักใช่ไหมอันนี้เขาบอกแปลให้เลยแล้วกันนะไม่เสียเวลานะครับเขาบอกว่าซีซั่น7มาแล้วนะครับนี่ซีซั่น7แล้วนะ season pass นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเราเนี่ยจัดมาเต็มๆในช่วง Ultimate Team of the Season นะโดย ช่วงนี้เราจะเรียกว่า ไม่มีหมดอายุ นะจนจบซีซั่นเลย Objective ต่างๆที่ทุกคนจะได้รับหลังจากนี้ก็ไม่มานั่งจำกัดเวลานะครับแต่ก็หมายความว่าหมดซีซั่นก็คือหมดอายุนั่นเองนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันก็จะมีการเพิ่ม Weekly กับ Daily Objective ให้คุณมากขึ้น ปกติแล้ว quest เนี่ยมาในส่วนรายวันไม่ครบทุกวันหรืออะไรก็ตามแต่เราจะใส่ให้เพิ่มนะครับ EA บอกมาว่าใครที่ขยันเล่นก็จัดไปนะครับน่าจะได้รางวัลดี และแน่นอนนะครับเพื่อให้คุณเก็บ EXP อะไรต่างๆเราได้ทำการใส่การ์ด Shape Shifter มาบนหน้าจอครับดีไซน์การ์ดก็คือการ์ดโทนี่โค้ดและการ์ดเทียโกซินวาดีไซน์ของภาค FIFA 23 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าในแคมเปญนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 นะ ยังไม่มานะหมายถึงว่ามาวันที่ 16 แต่เราเอาการ์ดมาให้ดูก่อนนั่นเองนะก็แปลให้ฟังได้ตามนี้ นะก็เข้าเกมเลยดีกว่านะครับ พอเข้าเกมปุ๊บก็ค้างตามปกติ เอาละเรามาดูกันนะมีอะไรมาบ้างทุกคนจะเห็นว่า Ultimate Team of the Season มาแล้วนะครับ เห็นไหมมีจูดมีฮาแลนด์แล้วก็มีเอ็มบัปเป้ก็ตามนั้นนะครับ มีเจมส์มิลเนอร์มาเป็นการ์ด End of the Era ด้วย ล่าสุดนะครับไม่ได้มีแค่เจมส์มิลเนอร์มีในส่วนของโรเบโตฟิมิโนหลุดมา มีในส่วนของการ์ด End of Era ต่างๆ ที่จะนำเข้ามาอีกมากมายให้ทุกคนได้เล่นนักเตะที่ตัวเองชื่นชอบด้วยนะครับ เรียกว่า จัดหนักจัดเต็มกันจริงๆ ส่วน Team of Season Ultimate นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ ก็มาเข้าไปดูการ์ดฟรีquest ฟรีกันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเข้ามาเราจะเจอ End of an Era เจมส์มิลเนอร์ของฟรีกันไปเลยนะครับ สาวกหงแดงเอยแมนซิตี้เอยหรืออะไรเอยก็อยากจะเล่นก็จัดไปนะเดี๋ยวไปดูพลังกันใน FUTBIN อีกทีว่าแจ่มหรือเปล่า โดย quest เนี่ยทำอันแรกนะครับเขาให้กดแทง 3 เกมนะครับ นะกดแทง 3 เกมด้วยผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างต่ำ3คนในทีมขึ้นไป นะความยาก semi-pro หรือจะเล่นใน Rivals หรือ FUT Champ ก็ได้นะเรียกว่าไม่ยากถ้าคุณมีนักเตะลิเวอร์พูลก็ผ่านอยู่แล้วนะ quest นี้ ต่อไปยิง 8 ตุงด้วยผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับความยากเดียวกันนะครับ assist 8 ลูกด้วยผู้เล่นลิเวอร์พูล3คนในทีมขึ้นไป ความยากเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะครับ ชนะ 7 เกมนะครับด้วยผู้เล่นพรีเมียร์ลีกขึ้นไป 3 คนนะครับก็แค่นั้นเองนะครับไม่ยากเลยนะไม่ยากเลย ผมมีในส่วนของอลิซงกับฟันไดเดี๋ยวหาลิเวอร์พูลใส่อีกคนหนึ่งก็น่าจะ ทำ quest มิลเนอร์เสร็จแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจทำ quest ก็ตามนะเพราะเราก็ต้องเอาไปเล่นอยู่แล้วถูกไหม Ultimate Team of the Season ครับมาเพิ่มนะครับในส่วนของการเล่น 5 เกมเหมือนกันชนะ ได้ Ultimate Team of the Season นะครับชนะ 10 เกมรับไปเลยซองเต็มๆตึงๆนะครับ EXP ด้วยนะก็ โหมดนี้มันเล่นไม่ยากครับโดยทุกกดสามเหลี่ยมเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับ เล่นก็คือใช้ลีก 5 ลีกขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับในทีมก็ลงได้เลยนะครับขอให้มี 5 ลีก นะยังมีอีกนะครับ Ultimate Team of the Season เล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับ 10 เกม ชนะ 3 เกมในโหมด Friendly นะครับ เล่น 6 เกมด้วยมีผู้เล่น Team of Season 3 คนขึ้นไปนะครับยิงปั่น 3 เกม ยิงจ่ายด้วยลูกคอร์ส3 เกม ชนะ 3 เกมด้วยผู้เล่น Team of Season 4 คนขึ้นไปนะครับทำ goal upgrade 3 รอบนะครับ ทำการ์ดทำเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ครั้งหนึ่งอะไรถึงก็ได้ EXP ถึง 2,000 เลย พวกนี้ควรทำให้หมดนะครับ งานง่ายแล้วก็งานไวด้วย ถามว่าทำเสร็จได้ภายในวันเดียวเลยก็ว่าได้ แถมทำเสร็จได้ EXP 2,000 เดี๋ยวจะไปดูกันว่าทำเสร็จ EXP มันได้อะไรนะครับ Weekly Objective ให้ทำรายอาทิตย์นะครับ ก็มีซื้อมีเล่นนะครับ Assist ยิงทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับไปเล่นทุกโหมดอะนะเล่นทุกโหมด เล่นเสร็จอะไรเสร็จก็รับไปเลยนะครับ โอเคมันมาตั้งแต่เมื่อวานอันนี้นะครับเจมมิลเนอร์อะไรเอ่ย มาแล้วถามว่าพี่แล้วผมเล่นไปทำไมอ่ะผมจะเอา EXP ไปทำไม มาดูนะครับ อันนี้เลเวลอื่นๆก็คงจะได้ซองทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณทำไปถึงเลเวล 10 แล้วรับไปเลยเทียโก้ซินวานะดูพลังซะก่อนนะครับ เป็นกองหน้าเท้า 5 work rate high high อันนี้สายอินจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ว่าพลังเนี่ยเท้า 5 skill 4 แล้วก็วิ่งเยอะแถม stat อย่างตึงนะครับ มีพลังเล่นเกมรับได้ด้วย เปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้แต่ถ้าเปลี่ยนได้ไปเล่นกลางก็น่าจะแจ่มอยู่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่อินผมจะเลือกแพ็คนะ 85คูณ10อ่ะ ถูกป่ะ85คูณ10 เอาซองตึงดีกว่านะครับ แล้วก็เราก็จะทำไปเรื่อยๆใช่ไหม ไปถึงเลเวล 20 รับไปเลยปาร์คจีซุงฟรี แต่แน่นอนครับ ผมก็จะเลือก 84คูณ25 อีกเช่นกันนะครับ โอ้โห มีซองให้เปิดไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ ใครที่ขยันเล่นขยันเก็บ EXP เนี่ย สบายมากนะครับ ไปต่อนะ แล้วเนี่ยไปจนถึงเลเวล 30 เนี่ย คุณจะเลือก30 84 บวกก็ได้ แต่พลังโทนี่โค้ชเนี่ยมันงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะ โทนี่โค้ชที่มี work rate เป็น high high แล้วก็เท้า 5 skill 5 ที่สำคัญเปลี่ยนได้ทั้ง CAM CF CDM พลังยิงก็ดีวิ่งก็เร็วรับก็แน่น อึดแข็ง แล้วโดดเนี่ยถูกปรับเพิ่มมาจ่ายเต็ม 2 เท้า เต็ม 99 ใครเป็นแฟนมาดริดยังไงก็ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องแลกต้องยอมทิ้งซองไป แต่แน่นอนยังไม่จบนะครับ ยังมีการเล่นเลเวลไปต่อได้อีก อันนี้ผมไม่เห็นนะมันเป็น bug นะครับ แต่เขาบอกว่าเหมือนจะได้ Shapeshifter หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ 85คูณ10 ก็ตึงอยู่ดี แต่เมื่อคุณเก็บไปถึงเลเวล 40 เนี่ยโหมีเดลเปียโรไททันด้วย แต่ไอที่อยากได้มากกว่านั้นเนี่ย คุณสามารถเปิดไอคอน 90 บวกได้ด้วยนะ เป็น 90 บวกพิก 4 ทุกเวอร์ชัน แต่ซองเนี่ย ผมบอกเลยว่าซองเนี่ย ตึงที่สุดตั้งแต่มีประวัติฟีฟ่ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะเคยเปิด85คูณ10 แล้วได้ตัวตึงๆนะครับ แต่ทุกคนลองคิดดูสิ อันเนี้ย85คูณ20อะครับ ตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่ามาในชีวิตนะครับ ไม่เคยมีซองดีขนาดนี้แล้ว ไม่เคยมีซองดีขนาดนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าลองเหมือนกันนะ ก็น่าลองเหมือนกันโหโหดมากๆนะครับ เรียกว่าแจกกันจุใจ อย่าลืมทำ quest นะครับ เดี๋ยว EXP ไม่ถึงก็จะเซ็งกันได้นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มีคำว่า EXP ข้างหลังแบบนี้นะครับ ทำให้หมดทำให้หมด อ่ะ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าประกาศ EA มีอะไรบ้าง นี่แค่เกริ่นนำนะ ล่อไป 7 นาทีแล้วนะครับ มาดู Ultimate Team of the Season กันบ้างนะ อันนี้ก็บอกว่าก็เราขอพูดหน่อยนะครับ Team of Season Award Winner จะมีการ์ดทางขวาด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ Ultimate Team of Season ที่โชว์เมื่อกี้อย่างเดียว รับไปเลยมีการ์ดที่เป็น Winner ด้วยนะครับ ซึ่งจะมาในรูปแบบของการเลือกนะครับ โดยจะมาเป็นรูปสีม่วงแบบนี้บนหน้าจอนั่นเอง ก็คือง่ายๆเลยว่า เขาเนี่ยจะมี stat เหมือนกับตัว Team of the Season นั่นแหละนะ แต่ว่ามีโอกาสเปิดได้ในเวลาเดียวกันนะครับ โอเค นะ ผู้เล่นที่ติด Team of Season Ultimate เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับเป็น winner item นะครับ ซึ่ง Team of Season นั้นจะขึ้นอยู่กับ 5 ลีกนะครับ มีรางวัลในส่วนของดาวซัลโว Player of the Season ถุงมือทองคำนะครับ ซึ่งรางวัลนั้นจะเข้ามาในส่วนของซองในวันที่ 16 ในช่วงของ Week Ultimate Team of the Season ด้วยนะครับ หมายถึงว่ามาแล้วแต่หมายถึงจบวันที่ 16 นั่นเองนะ ก็เป็นการ์ดที่แปลกตาออกไป นะครับ โอ้โห อะไรกันครับนี่นะครับ แต่ก็แน่นอนครับ ตัวตึงๆมันเข้าแพ็คมาแล้วนะ เราก็มาดูกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอีกนะครับ เมื่อวานมีในส่วนของเฟเดริโก เชซ่าแต่ผมไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมมันดูให้ แอบลุ้นอยู่ว่ามันจะมี skill move หรือเท้าบวกเปล่า แต่มันก็ไม่บวกนะครับ มันก็เป็นเท้า4 skill 4เหมือนเดิม แต่มี skill ยิงอะไรเหมือนเดิม แน่นอนว่าใครที่เป็นสายกันโชเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วย ก็ ถามว่าทำดีหรือเปล่า ผมว่าทำได้เลยครับ เพราะว่าวิ่ง 99 อึด 99 ยิงดี มี skill ยิงจ่ายดี ความคล่องตัวสูง ถ้าไม่ติดเท้า4 skill 4 อยากได้ดีกว่านั้นทำเลยครับ มันดูคุ้มมากๆนะ แต่แน่นอนครับ มันยังไม่จบ มันมีในส่วนของ End of the Era ใน week นี้เราจะได้รับชมกองหน้าหรือกองกลางหรืออะไรต่างๆ ที่เลิกเล่นไป หรือย้ายทีม มหาศาลมากๆ แล้วดูนี่ครับฟิมิโน่ครับ มิลเนอร์ฟิมิโน่มาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไหนจะสลาตันอิบราฮิโมวิชจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถูกป่ะ เรียกว่าเป็น week ชื่นมื่นของชาวฟีฟ่าหรือว่าคนที่ดูบอลแล้วอยากเล่นนักเตะในดวงใจที่โรยลาถูกไหม คนที่จะย้ายทีมหรือเลิกเล่นก็ส่วนใหญ่ก็เราโรยลาหมดแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีการ์ดมาใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันก็เอาการ์ดใส่มาให้ เดี๋ยวผมพาไปดู status ใน FUTBIN นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างตัวอะไรบ้าง ตอนนี้เกมมันค้างครับ ก่อนจะมาดูฟิมิโน่เนี่ย ผมพาไปดู stat และเคมีก่อนดีกว่านะ ส่วนเม้นในไลฟ์เดี๋ยวผมไม่อ่านนะครับ ผมยังไม่สะดวกอ่านนะอัดคลิปอยู่นี่มันเกมค้างไปแล้วนะครับ เป็นปกติของวันศุกร์ นะมันจะค้างบ่อย อ่ะมาดูใน FUTBIN กันก่อน นี่คือนักเตะที่ อัพพลังมาก็อย่างที่เขียนไปเมื่อกี้คือ status มันจะเหมือนกัน ตามที่ผมแปลให้ทุกคนฟังไม่ได้เก่งขึ้น status จะเหมือนกัน ซึ่งการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม สีสันจะเป็นอย่างนี้ฟิมิโนมิลเนอร์เดี๋ยวดู เห็นไหมกด new player ดูเนี่ยการ์ดมันจะเหมือนเปลี่ยนรูปการ์ดท่านเองนะแต่ว่า status จะเหมือน อันนี้ที่ผมแปลมานะแต่ผมยังไม่ได้คลิกดูนะครับ มาดูกันก่อน จะเห็นว่าอย่างเป้เนี่ยเห็นไหมการ์ดมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่า status มันเหมือนเดิมนะครับ status มันเหมือนเดิมเอ๊ะ ไม่ใช่ผิดตัวโอเค status มันเหมือนเดิม ตามที่ผมแปลให้เลยนะไม่มีอะไรต้องตกใจแต่มันสวยไง นะบางคนการ์ด ต้องสวยหน่อยถูกไหมการ์ดต้องสวยหน่อยเนี่ยอาร์แลนก็เหมือนเดิมเท้า skill move อะไรเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีแบบว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็สามารถจัดกันได้ เอ็นคุณครูนะเหมือนเดิมนะครับแค่ เอาง่ายๆเลยคุณมีโอกาสเปิดได้อีกแล้วการ์ดมันจะเป็น rare นะใครมีแบบนี้ในทีมก็สวยครับการ์ดสวยสเตเกนก็มีแล้วตัวนี้แหละมีโอกาสได้มากที่สุดแล้ว ถามว่าจะได้อะไรไหมเนี่ยตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวผมดองแพ็คไว้ผมเปิดให้ดู เลวานดอฟสกี้นะครับวิกเตอร์โอซิเมนนะ คาควัสเคเลียนะครับ มาดูกันก่อนบ๊อบบี้ราคา 500,000 เท่านั้นเองเหรอ เท้า4 skill 5เรียกว่าก็อัปเกรดมาจากตัวนี้นะ ในราคาเท่านี้ยังไงก็คงจะต้องจัดอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ราคาเท่านี้ก็คงต้องจัดอย่างไม่ต้องสงสัยสมัยตัวนี้ออกมาแรกๆเนี่ยตัวยูฟ่าเนี่ยนะ ราคาเนี่ยล้านกว่า2ล้านเลยแล้วตัวนี้มาเป็นให้โชคในราคา 500,000 เท่านั้น ถามว่ามีอะไรเพิ่มบ้างก็ มีเพิ่มไม่เยอะนะครับมีเพิ่มไม่เยอะแต่ถามว่าเอาไหมก็เอามาก่อน <coughs> สาวกฟิมิโน่ก็น่าจะชอบกันนะครับเพราะว่าความคล่องก็95แล้วแล้วก็ เพิ่มในส่วนของการยิงถามว่าเพิ่มของการยิงดียังไง ก็จะได้ใส่สมองเอ้ยไม่ใช่ใส่ฮอกได้ถูกไหม ได้ใส่ฮอกได้แต่บางคนแบบว่าไออันเก่าเนี่ยยิงมัน88ใช่ไหมใส่ hunter ภาคนี้มันบวก8เป็น96ก็อันนี้ก็คือการันตีว่าเต็ม99แน่นอนใส่ hunter ดีกว่าครับเพราะว่าวิ่งมันลงล็อกพอดี นะเดี๋ยวจัดแน่นอนจัดแน่นอนเดี๋ยวจัดมาเล่นในไลฟ์นี้เลยแล้วกันนะสำหรับฟิมิโน่ เจมมิลเนอร์โอ้แฟนหงได้ตัวมาเต็มเลยเท้า4 skill 4ของฟรีนะนี้ work rate ก็ดีอึดเต็มนะครับแล้วก็ อ้าวเล่นได้นะเป็นตัวฟรีที่เล่นได้ดูสิปรับเป็นแบ็กก็ได้ CDM ก็ได้ CM ก็ได้ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่ ทำไม่ยากอ่ะของฟรี เทียบกับตัวเก่าแล้วนี่โอ้โหเก่งกว่าเยอะเลย <laughs> เก่งกว่าเยอะเลยมีความอึดบวก16อ่ะทุกคนมันจะถึงจะเล่นได้ถูกไหมครับ ก็เอาเลยนะยิงจุดโทษ99นะมิลเนอร์ ใส่ shadow แล้วกันนะใส่ shadow แล้วกัน ก็น่าเล่นหมดเลยนะส่วนเชซ่าเมื่อวานค่าทำ500,000สำหรับผมเนี่ย ผมกล้าบอกว่าแพงไปนะครับในส่วนของเท้า4 skill 4เนี่ยผมกล้าบอกว่าแพงไปแต่ถ้าต้องใช้ลิงก์จริงก็ทำได้นะครับตอนแรกผมไม่รู้ราคาผมไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ แต่ถ้า 500,000 นี่ผมสามารถตอบออกมาได้จากปากได้เร็วเลยว่ามันค่อนข้างแพงไปนะครับ ก็ ถ้าไม่ใช้ลิงก์จริงๆก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับอ่านคอมเมนต์ก็ได้น่าจะมีแต่คนบ่นเนี่ยเห็นไหม CC แล้วแถม 500,000 เนี่ยด่ากันเต็มเลยนะครับ อันนี้แหละนะครับของฟรีที่คุ้มที่สุดในช่วงเวลานี้โทนี่โค้ด โอ้โห คือพลังมันโหดมากครับทุกคนโทนี่โค้ดโหดที่สุดในเกมแล้วครับที่เคยมีโทนี่โค้ดมาไม่น่ามีโหดกว่านี้แล้วครับ นะเท้า5 skill 5แล้ว stat เกมรับมันล้นหมดแล้วเนี่ยนะครับวิ่ง90นี่ ใส่สมอนะ โอ้ได้ strength 98แถมพลังเกมรับเต็มอีกดูดิ boost CDM ไปได้98นี่ตัวฟรีนะครับ <coughs> นี่ตัวฟรีนะ CDM 98ในของฟรีนะครับโอ้โห เอา เทียโกซินวานะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยอินนะ แต่ผมจะดูเคมีให้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าสลับไปเล่นกลางในเกมเนี่ย ก็ คงจะใส่ Shadow แหละนะครับ ก็ดูเล่นได้นะ CDM หรือ CAM GM แต่ถ้าเล่นหน้าไงก็คงจะต้องไปใช้บริการ Engine ล่ะ ใช้บริการ Engine เพราะว่าเพิ่มความคล่องไป เอา5ก็เอาพอเล่นได้อะแต่ผมว่าเลือกแพ็คดีกว่าถ้าถามผมนะ เดี๋ยวมันจะไม่อินเอา <coughs> ส่วนใครอยากรู้ว่ามีอะไรในแพ็คบ้างก็มีลีกโปรตุเกสเนาะแล้วก็มีเนี่ย จตุรเทพบนหน้าจอทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวไปเปิดแพ็คกันดีกว่ามาผมรอเกมหายค้างอยู่พอดี ผมทำแพ็คไว้หมดทุกแพ็คนะครับ ในช่วงเวลาที่ทุกคนดูไลฟ์ผมอยู่วันนี้ทันนะ แต่ว่าถ้าใครที่ โอ้มี daily login ยังเหลืออยู่ ใครที่ดูคลิปย้อนหลังเนี่ยก็คือไม่ทันแล้วนะครับ ในส่วนของ Flash SBC นะครับ ซึ่ง Flash SBC ได้อะไรบ้าง มันจะได้ 85คูณ5เลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ก็มา โอเคนะครับ Objective Daily ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยครับ Flash SBC ครับ มีเวลาทำ17ทำซ้ำได้1นะ ทุกๆ1ชั่วโมงนะเนี่ยผมก็จะมาจัดนะ ผมทำไปแล้วซองหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำอีกซองหนึ่งแล้วกัน ก็ เปิดทั้งคืนนะครับ ซองนี้ 85คูณ5เดี๋ยวมีเวลา 14นาทีเดี๋ยวผมตัดไปตอนทำเสร็จเลย ผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์แล้วเดี๋ยวตัดกลับมาเปิดแพ็คครับ เอาละครับ มาได้เวลาถลุงซองแล้ว แต่ผมมีซองกากๆเยอะ ผมก็จะ เปิดไปก่อนนะครับ เปิดไปก่อน <laughs> โจทานคูดแดง ผมย่อยไปแล้ว มันยังอยู่เฉยๆ แต่ว่าในส่วนของ promo มีอะไรบ้างล่ะ ลืมดูเลยนะครับ มีแพ็ค Lightning Round มาตามปกตินะ ผมไม่สนหรอกนะครับ เปิดนี่กันดีกว่า แพ็ค10 coin แพ็คแห่งความหวังสำหรับสายฟรี อุ้ยได้ walkout เลยเหรอ เยี่ยมดิ เยี่ยมสิ ลีออนกอเลสกาไม่ซ้ำอยู่แล้ว ผม มั่นใจ ผมเคี้ยวย่อยตัวจนหมดตูดแล้ว มา เห็นไหมเสีย10 coin ได้ rate 87ไปตัวหนึ่ง ผมว่ามีผมอ่านคอมเมนต์แล้วมันมีคนได้ตัวแจ่มๆเยอะผมว่าผมต้องได้บ้างนะวันนี้ ไป skip เลยเปิดซองเล็กผมเปิด skip ครับ เพื่อความรวดเร็วไป ไม่ดูไม่ดูไม่ดู เว้นแต่การ์ดสีมาดูนะ แต่มันไม่น่าเป็นสีหรอก การ์ดทองแดงย่อยทิ้งให้หมด มีคนได้ซาลิบ้าเลยผมอ่านเม้นต์ไปคร่าวๆนะ แต่ว่าอันนี้ผมอัดคลิปให้คนที่ดูย้อนหลังดูด้วย มีคนได้เลวานได้เดอะบอยได้ เดลิทได้ซาลิบ้านะ มีคนได้สเตเกนมูเซล่ามันมีเยอะกว่า Week Ultimate มันมีเยอะกว่าที่โชว์ในฟุตบินครับ ก็น่าจะมีในโพสในเมน EA นะแต่เราไม่ได้เข้าไปดู เราเปิดแพ็คก่อน นะ on pack หลายตัวเลยเป็น Week Ultimate ที่คุ้มละที่ดองซองมา แต่จะคุ้มแค่ไหนก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ เดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวมีคนเปิด84คูณ30แล้วมีคนเม้นบอกทองล้วนผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า rate ดีเปล่า ผมเปิดซองน้ำจิ้มก่อนระหว่างนี้ นะ ผมมูเซล่อมโดนนะแต่ผมยอมรับว่าฝีมือทายภาพผมก็ค่อนข้างกุ๊กไก่ลงนะแต่ว่า patch ใหม่ๆผมโดนเผาเครื่องเละผมเคยโดนมูเซล่า ลากมายิงลากมาเปิดหลายทีแล้วด้วยใครได้มูเซล่าก็ลองเล่นดูนะเจ๋งอยู่ เดี๋ยวระหว่างเปิดผมหาภาพให้ดูว่ามันมีหรือเปล่านะครับ มันน่าจะมีโพสต์ของ EA เองนะว่ามันมีตัวอะไร on pack บ้าง นะระหว่างนี้ผมก็เปิดซองไปด้วยไปเรื่อยๆเนี่ย ซองเต็มไปหมดเลยนะครับ EA มันไม่ได้โพสต์นะว่ามีอะไร on pack บ้างครับ มันไม่ได้โพสต์นะครับ Quick Sale ได้ Quick Sale ก่อนแต่เดี๋ยววันจันทร์เก็บไว้ทำ loop ด้วยนะอย่า Quick Sale ครบทุกตัว มีคนบอกทำไมล็อกแต่โปรตุเกสนี่ดวงละนะ ผมขอเคลียร์แพ็คพวกนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวโชว์แพ็คตึงๆให้ดู อ่ะเนี่ยบนหน้าจอทุกคนก็ดู ตัวที่เข้าแพ็คอยู่ตอนนี้นะครับส่วนการ์ดม่วงๆเนี่ย <coughs> การ์ดม่วงๆมันสนุกตรงนี้คือถ้าหากว่าทุกคนเปิดแพ็คแล้วขอบม่วงออกมาแบบเนี้ย ก็นั่นแหละ ก็แปลว่าคุณได้โชค2ชั้น อ่ะดูของชาวฟีฟ่าก่อน 85คูณ5อันนี้คือแฟต SBC ครับขอดูหน่อย โอ้สีส้ม ถ้าสีส้มข้ามเลยฮะ อันนี้เป็น เอา มาขัด โอ้โหอาร์เซบี้เอย โอ้โห rate ดีอยู่นะแต่ มีลาเมล่าด้วยเหรอ โอ้ เอาละมาแล้วนะซ้ำเนี่ยใบแรกเลยแล้วแฟลช SBC มาเดี๋ยวให้เขาไปย่อยก่อนนะครับเนี่ย 285คูณ5ครับ มาเดี๋ยวผมเปิดในไลฟ์รัวๆก็ใครที่ดูคลิปย้อนหลังเดี๋ยวผมโชว์86 double ให้ดูแล้วกัน6ซองมาเห็นเขาว่า rate ดีสีฟ้าต้องออกนะครับซองแรก เป็น Man of the Match และเป็นทางฝั่งของ โบนูนะครับ การ Man of the Match นี่แหละ ตัวขัดตาทับแต่ก็ถือว่า88 กับ 87ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซองต่อไปซองนี้มันค่อนข้างไขวิญญาณอยู่นะมันก็ไม่ใช่ถูกนะครับ แต่ช่วงนี้มันก็น่าเปิดมากและเป็นการ์ดส้มอีกแล้วนะครับ ใบนี้เป็นปีกขวาเรียบร้อย86ล้วน 86ล้วนจริงๆในช่องแชทบอกโอ้พี่ rate ดีมาก2ซองผ่านไปยังไม่มีเงานะครับ rate ดีจริงหรือเปล่า ซองที่3ครับ rate ดีจริงหรือเปล่า การ์ดออกมาแต่สีอื่นที่ไม่ใช่สีที่ต้องการและอีลิกลาเมล่า โห <laughs> มันดันการ์ด Man of the Match ขึ้นมารับ rate อ่ะจริงปกติตัวพวกนี้มัน rate ไม่ถึง86ไง EA ดันขึ้นมารับ rate ฉลาดนะ EA ฉลาดมาก ดันมารับ rate ตึมเลย เอาไปต่อครับมันมีสีฟ้ามั้ง ยังไม่ฟ้านะ walk out อย่างเดียวเราข้ามครับ ตัวของก็ไม่ซ้ำอะไรนะโทนี่โค้ดกับเมยอง ยังนะ ยัง ไหนใครเขาบอกว่าแพ็คนี้ rate ดี ก็ เปิดให้หมดแล้วก็เดี๋ยวปิดด้วย84คูณ30ของคุณพีแล้วเดี๋ยวผมไปทำแพ็คผมต่อ ฟ้ามาได้ยัง ยังไม่มาอีกเอ้า rate ไม่ดีแล้ว ไอคนที่เปิดได้นี่ดวงดีมากกว่า ดีสุด88เหลือซองสุดท้าย ซองดอง ไม่มานะครับ6ซองไม่มีสีฟ้าเลยแม้แต่หลีกรองนะครับ ใครที่บอก rate ดี คิดดีๆนะแต่ก็ขอบคุณแม็กกี้ที่คุณแม็กกี้ที่ไม่เปิดนะผม ได้เห็น rate แล้วคุณแม็กกี้ก็ไปทำแฟลช SBC ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามีแพ็คตึงที่สุดท้ายคลิปนะให้คุณพีมี84คูณ30แต่คนที่อยู่ในไลฟ์เดี๋ยวผมเปิดแพ็คกับผมยาวๆครับแต่ว่านี้คือคลิปสั้นไงเพราะเราวิเคราะห์นักเตะเราวิเคราะห์อัปเดตเราแปล quest ไปใช่ไหมอันนี้เปิดแพ็คเอามาตบท้ายคลิปเฉยๆก็ เดี๋ยวมันจะได้ไม่ยาวเวอร์นะครับมา เดี๋ยวเปิดเช็คใน rate ให้ดู อันนี้ก็ วันนี้เน้นในทางฝั่ง PlayStation 5 นะส่วน PC ถ้าเปิดเล่นในไลฟ์ก็แชร์มาได้เลย นี่เรา กันเองกันเอง เช็ค rate กันเองกันเองนะโอ้โห R9 หลามาเลยนะครับ R9 ตัวท็อปหลามาเลย ดวงมันอยู่ที่คนน่ะอย่างนี้มี R9 ก็สบายแล้วถูกไหมไม่ได้ต้องล่ากองหน้าอะไร เหลือจะเปิดแพ็คเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว เราไปดูกัน ตอนที่เราอยากจะดูที่สุดในวันนี้ ในช่วงนี้ก็คือนี่ครับ84คูณ30ในช่วงที่มีทั้งเป้ทั้งฮาเลนซาร่าเอยจูดเบลลิงแฮมและอื่นๆเนี่ย ซองนี้มันต้องมา ไม่ว่าจะยังไงสีฟ้าหลีกใหญ่ต้องมาอย่างน้อยๆ1 ถึง 2ใบนั่นเอง ไปครับ ไปครับ ฟ้า ไม่ใช่ฟ้าแล้วเป็นสีส้ม โปรตุเกสโอ้โห ไส้ในถ้ากากนี่รับไม่ได้เลยนะนี่ โอ้โห84คูณ30จั่วมา85งั้นเหรอ ตีปากเลยใครบอกเรทดีไหนผมขอดูข้างในดิ โอ้ยไอ้หำดีๆนะ ปึ๊บ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ แล้วตัวกดให้เองเลยผมไม่ได้กด โอ้โห อยากจะชูนิ้วกลางให้เย2นิ้ว แย่แย่มาก โอ้โห ทุกคนแย่แย่เลย แย่แย่สุดๆเลย แย่สุดๆเลยครับ แย่ที่สุดนะครับ โอ้ย ทุกคนแย่มาก <laughs> EA กดเลทไปแล้ววันเนี้ย ไม่งั้นเลยหลีกลองมาสักใบก็ได้ อันนี้คือไม่มีสีฟ้านะ ผมเปิด 86คูณ2มาทั้งหมด 6 แพ็คใช่ไหม เปิด 84คูณ30 อีกแพ็คหนึ่งรวมทั้งหมด 7 แพ็คแบบโคตรตึงที่ทุกคนเม้นต์กันเนี่ยว่าได้เต็มเลยครับ เรทดีครับ ไม่เห็นมาสักใบเลยฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปล่ากันต่อในไลฟ์กับคนดูในไลฟ์นะ ใครที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังก็ฝาก Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้คุณพีเช่นกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ